เอาละก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ใน Evade กันนะครับในเรื่องของอีเวนต์วันวาเลนไทน์ของซีซั่นนี้นะของปีนี้ครับ ว่าราคาของอีเวนต์เนี่ย มันราคาเท่าไหร่กันแน่ ผมดักไว้ก่อนเลยนะว่าใน stream ผมคำนวณผิดครับ ผมคำนวณผิดครับในคลิปนี้เป็นคลิปที่คำนวณถูกต้องและเป็นราคาจริงๆของมันครับ ถ้าใครดู stream ผมมาบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าผมบอกว่าราคามันอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ผมคำนวณผิดครับ อืม อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ราคาของมันจริงๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่โอเคไหม อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของอีเวนต์นะครับอีเวนต์เนี่ยวิธีการเล่นก็คือคุณไปเล่นในด่านอะไรก็ได้ครับยังไงมันก็เกิดอยู่แล้วครับอืมจะรอบพิเศษหรือไม่มันก็เกิดอยู่ดีเนาะ ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ย คือ ให้คุณเนี่ยเริ่มคำนวณโดยการบวกไอ้เจ้าพวกเนี้ย นี่บวกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องบวกนะครับอันนี้เนี่ย มันได้ฟรีครับถ้าคุณเก็บถึงตามที่มันกำหนด อันนี้เนี่ยผมจำไม่ได้นะว่ามันอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย หรือ สองพันสองร้อย โอเคไหมอันเนี้ย เนี่ยไอ้ที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้มันค้างว่ะช่างมันเถอะ นะครับเอาเป็นว่า อันนี้ไม่ต้องบวกเพราะถ้าคุณเก็บถึงมันให้คุณฟรีโอเคไหมตกลงนะ แล้วก็บวกมาถึงกระดานสุดท้ายครับนี่ ก็จะเป็นทั้งหมดบวกสี่กระดานเนาะไม่นับกระดานนี้นะครับนี่กระดานนี้ไม่นับนะครับนี่ โอเคไหม อ่า โอเคนะครับ ก็ ถ้า เรามาดูของกันเนี่ย อีเวนต์เนี่ย มันจะได้ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบดอกกุหลาบนะครับ ต่อ หนึ่งพัน Robux นะ อีเวนต์นี้นะ เขาบอกคุ้มค่าที่สุดคืออันนี้ครับผมจะคิดจากอันนี้เลยนะ เพราะว่า ของทุกอย่างที่มันบวกมาเนี่ย อ่ะอันนี้ผมขอลบไปก่อนนะครับอันนี้ อ่ะ เอ ซี นะครับ ก็คือวิธีการคำนวณเนี่ยคือคุณต้องเอาดอกกุหลาบเนี่ย จากกระดานที่ที่ผมบอกให้คุณนับบวกบวกบวกกันมาเมื่อกี้เนี่ยสี่กระดานครับไม่นับกระดานที่ ผมบอกนะโอเคไหมเพราะนั้นคือคุณเก็บถึงยังไงคุณก็ได้นะครับ ให้คำนวณบวกกันเสร็จแล้วก็มันจะได้ตัวเลขถ้าผมจำตัวเลขที่บวกกันไม่ผิดนะจะเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำราคานี้ได้ครับแต่ว่าไอ้กระดานสุดท้ายอะ ราคาโหดมากครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย กระดานแรกๆสามกระดานแรกนะสามกระดานแรก ถ้าผมจำราคาไม่ผิดจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป๊ะไหมครับ ใครบอกว่าไม่เป๊ะบอกได้นะครับนาทีที่เท่าไหร่บอกไว้ด้วยนะครับอืมเราจะได้คุยกันรู้เรื่องเนาะโอเคไหม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนี่จะอยู่ประมาณราคานี้นะครับ อืมทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเอาละเราจะต้องคำนวณดอกกุหลาบเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่จึงจะเพียงพอต่อ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอเคไหม อ่ะผม เอ ซี นะอันนี้คือราคาที่บวกโบบวกกันมาจน ครบแล้วนะไม่นับอันนี้ผมบอกนะครับอ่ะโอเค คุณก็ต้องเอาหกร้อยห้าสิบครับมาตั้งแล้วทีนี้คุณก็ต้องคูณครับ คูณด้วยเท่าไหร่จึงจะพอกับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอเคไหมอ่ะผมคูณด้วยสิบสอง เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับคุณต้องเติมสิบสองครั้งครับไอ้ หนึ่งพัน Robux ที่คุณเห็นเนี่ยคุณต้องเติมสิบสองครั้ง โอเคเนาะ ถ้าสมมติเติมสิบเอ็ดครั้งขาดครับขาดอภิมหาขาดแล้วคุณต้องเติมสิบสองครั้งครับ เอาล่ะพอเราได้ตัวเลขของดอกกุหลาบที่เราต้องการใช้ในอีเวนต์นี้แล้วนะครับ มันก็คือต้องเติมสิบสองครั้ง เราก็เอา Robux เนี่ยมาคูณครับอ่ะเอา Robux มาคูณครับ Robux ก็คือ หนึ่งพัน คูณด้วยสิบสองก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับนี่ ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน How to คำถามต่อไปคือ เติมจากเงินจริงเนี่ย ในเงินบาทไทยเนี่ยเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เนี่ย ผมจะพูดในกรณีของมือถือผมนะที่มันไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับผมก็ได้นะก็คือคุณเติมสี่สิบบาทใช่ไหม มันจะบอกว่าเติมสี่สิบบาท ได้แปดสิบ Robux เติมสองร้อย ได้สี่ร้อยเติมสี่ร้อยได้แปดร้อยเติมแปดร้อยได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตรงกันไหมครับหรือมีโปรโมชั่นอะไรก็ก็กำไรครับแค่นั้นเองอืมก็คำนวณกันเอาเองแค่นั้นเองว่าต้องเติมอะไรเท่าไหร่ แต่นี่ผมคิดโดยที่ไม่มีโปรโมชั่นก็ราคาตามที่บอกไปเลยครับเติมสี่สิบได้แปดสิบเติมสองร้อยได้สี่ร้อยเติมสี่ร้อยได้แปดร้อยครับเติมแปดร้อยได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอเคชัดเจนเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาบวกกันครับว่า เติมเท่าไหร่กว่าจะได้ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน นะ อันนี้เนี่ยก็คือผมนับจากไอตัวแพงเลยก็คือตัว สี่พัน ครับตัว สี่พัน บาท ผมไม่รู้มันตีเป็น สี่พัน บาทไทยไหมหรือว่ามันตีเป็นค่าเงินอะไรยังไงเท่าไหร่นะ แต่ในตัวเลขที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ สี่พัน นะครับจะได้ หนึ่งหมื่น ก็คือคิด จากตัวเกมเลยนะครับก็คือมันให้เราเติม สี่พัน เนาะ จะได้ หนึ่งหมื่น Robux อ่ะเราได้ หมื่นหนึ่งนะอ่ะก็บวกอีกทีนี้มันจะขาดเหลือเศษครับ เศษก็คือหลักพัน จำได้ไหมไอ้ที่ผมบอกว่าแปดร้อยเนี่ยมันจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะเราก็กด แปดร้อย อ่ะทีนี้ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย มันยังขาดอยู่ครับ เป็นคุณคุณจะเติมเท่าไหร่ครับคุณจะเติมสี่สิบบาทสองครั้งก็ได้ หรือคุณจะเติมสองร้อยบาทได้สี่ร้อยไปเลยก็ได้ ถ้าคุณเติมสี่สิบบาทสองครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นแปดสิบเนาะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคไหม แต่เรื่องถึงไม่ถึงเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ถ้าเป็นคนปกติมันก็ต้องเติมสองร้อยได้สี่ร้อยอยู่หรือเปล่า อ่ะผมคิดง่ายๆอย่างนี้เลยกันอ่ะคนปกติอ่ะเนี่ย เติมอยู่ประมาณนี้ไอ้ตัวเลขที่ผมเอาขึ้นมาอันนี้คือเลขเงินที่มันให้เราเติมนะผมไม่รู้มันตีเป็นเงินบาทหรือเปล่านะ อืมเดี๋ยวจะลองดู ก็ได้อ่ะลองดูก็ได้ครับเนี่ยก็คือเป็นห้าพันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อืออันนี้คือแพ็กเกจพันเจ็ดพันเจ็ดเนี่ยในเกมมันบอกว่าแปดร้อยบาทไม่รู้ว่ามันจะอิงจริงหรือเปล่านะ อ่ามันคือเงินแปดร้อยบาทจริงๆด้วยครับ อือฮึก็ตามนั้นแหละ สรุปอีเวนต์นี้ก็ คิดกลมๆไปนะจากเงินเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ห้าพัน บาท รวมค่าแรงกำไรก็ หกถึงเจ็ดพัน นะครับใน stream เนี่ยผมพูดผิดหลายครั้งมากเลย ผมก็รู้สึกว่ามันทำแม่งทำแม่งนะเอาจริงไอ้เรื่องตัวเลขเนี่ย อืม หรือเริ่มเริ่มจากแบบว่าบวกบวกพร้อมกันเลยไหมมันจะได้รู้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงอ่ะ ไปเลยครับ มา อืม อืม เอ ซี เอ ซี ครับ สามสิบมีทั้งหมดกี่ครั้งครับสองครั้งใช่ไหม ใช่ครับสามสิบสองครั้งครับอ่ะสามสิบ บวกสามสิบสี่สิบมีกี่ครั้งครับสี่สิบมีทั้งหมดสาม เอ สี่สามครั้งครับ สี่สิบอ่ะบวกด้วยสี่สิบบวกด้วยสี่สิบบวกด้วยสี่สิบอ่ะสี่สิบสามครั้งนะเลื่อนไปครับ ห้าสิบสองครั้งครับอืมห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะ หกสิบสองครั้งครับ หกสิบสองครั้งฟึบฟึบ อ่ะแล้วก็หนึ่งร้อยปิดท้ายครับกระดานแรก อ่ะนี่คือกระดานแรกนะครับ กระดานที่สองครับมีอะไรบ้างครับ กระดานที่สอง อันนี้มันกระดานแรกอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนแป๊บ อ่ามีสามสิบ สามสิบสี่ครั้ง อืมหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมีสามสิบสี่ครั้งเนาะ โอเคไหมมีกับระเบิด แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้อือ แล้วก็สี่สิบกี่ครั้งครับสี่สิบหนึ่งครั้งครับ ใครที่คำนวณตรงนี้แล้วมันตรงก็ ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ห้าสิบหนึ่งครั้ง หกสิบหนึ่งครั้ง แปดสิบหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยหนึ่งครั้งสองร้อยสิบหนึ่งครั้งโอเค อ่ะแปดสิบอ่ะร้อยหนึ่ง อ่ะสองห้าศูนย์ กระดานสองจบเลยครับอันนี้กระดานที่สามครับ กระดานที่สามมีอะไรบ้างครับอ่ะกดบวกไว้รอเลยครับ อ่ะมีสามสิบหนึ่งครั้งครับสามสิบหนึ่งครั้ง ห้าสิบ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 มีทั้งหมดกี่ครั้งครับห้าสิบสามครั้งครับ อ่ะโอเคห้าสิบสามครั้งต่อไปหกสิบแปดสิบร้อยสามสิบ บวกหกสิบ แล้วก็แปดสิบแล้วก็ร้อยสามสิบ แล้วก็สองร้อยยี่สิบแล้วก็สามร้อย กระดานนี้ไม่นับครับกระดานนี้ไม่นับอันนี้ได้ฟรีครับ ต่อไปครับกระดานมหาโหดเห็นไหมเป็นสองพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกระดานสุดท้ายเนี่ยห้าพันหกผมจำได้ ผมจำได้ครับ ผมจำได้แม่นเลยครับกระดานเนี้ย เล่นเอาทำผมเหนื่อยทำผมล้าแล้วกระดานเนี้ยผมจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดเล่นอยู่ประมาณสองสามวันถึงจะได้นะกระดานเนี้ย อืม อันนี้ก็คือกระดาน สามกระดานแรกใช่ไหม อืมที่ผมบอกว่าเอกระดานที่สี่ไม่ต้องนับ ใช่ไหมครับ โอเคนะกดเท่ากับแล้วนะตามที่บอกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกดบวกไปเลยแล้วกันรอแบบมันโหลดนะครับ ผมจำได้ว่ามันห้าพันหกจริงๆมีสองพัน สองพันกับแปดร้อยแล้วก็ห้าร้อยสองครั้งป่ะ แล้วก็สี่ร้อยสามครั้งใช่ไหมน่ะเห็นไหม เป็นไงโอ้โห อย่างแม่นนะครับ สามร้อยอ่ะสามร้อย แล้วก็สี่ร้อยสามครั้ง ผมจำได้แม่นเลยครับ อืม สี่ร้อยสามครั้ง แล้วก็ห้าร้อยสองครั้ง อืม แปดร้อยอ่ะแปดร้อย ก็บวกด้วยอีกสองพันนะ นี่เห็นไหมเป็นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบจริงๆครับ ไม่ได้โมครับ เห็นไหมเนี่ยกระดานเนี่ยผมข้ามให้แล้วครับ อืม ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นี่คือเป๊ะครับ ไอ้ที่พูดไว้ตอนต้นคลิปไม่ได้โม้นะครับเออ เอ ซี เลยครับ อืม โอเครู้เรื่องนะ ก็อีเวนต์นี้ประมาณอยู่ที่ห้าพันบาท ถ้าบอกสี่พันเก้า ห้าพันก็แล้วแต่ครับแต่ผมตีกลมๆไปเลยแล้วกันเออ ใครจะมาเติม Robux ให้ขาดหรอจริงไหมอืม นี่ผมอ้างอิงจากราคา Robux เนี่ย ก็ตามนั้นครับเรามาลองคำนวณเงินเขียวกันดูครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆมาทางความรู้ก็เอาให้สุดกันเลยดีไหม อ่ะคือเมื่อกี้ทางโรงพยาบาลโทรมาเรื่องประวัติการรักษาครับว่าได้แล้วผมจะเอาไปยื่นในเรื่องกินอาหารนะเผื่อลอดเข่งอะไรอย่างงี้ มาเรามาต่อกันเรื่องเงินเขียวครับเรื่องเงินเขียว ผมมีอยู่ประมาณ แสนสี่จริงๆก็แสนห้าแต่ว่าไปซื้อของจากร้านค้าอะไรเงี้ยมันก็เลยเหลือแค่นี้นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเก็บนิดหน่อยเนี่ยก็ถึงครับถึงอืมผมจะคิดเป็นแสนห้าเลยนะโอเคไหม เราคำนวณเงินเขียวกันดีครับโทเค็นอ่า อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบ Robux เท่ากับห้าพันโทเค็นอืม เดี๋ยวเรามาคำนวณกันดูนะว่ามันต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้แสนห้านะ ก็คือ เอาห้าพัน คูณด้วย เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดคูณด้วยสามสิบจะแสนห้านะ อ่าจริงด้วยนะ อ่ะ ถ้าเติมทั้งหมดสามสิบครั้งก็เอาจำนวน Robux เนี่ยคูณด้วยสามสิบครั้งนะครับ โอเค ก็หนึ่งสองแปดศูนย์คูณด้วย สามสิบ เฮ้อ สามหมื่นแปดสี่ร้อย Robux ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะน่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะกด enter ไปแล้วกัน สามหมื่นสี่แปดร้อย เอ้ยสามหมื่นแปดสี่ร้อย เดี๋ยวนะ คือราคาสูงสุดที่เกมให้เติมคือ แปดพันนะครับ ได้ทั้งหมด สองพันสอง สองพันสองร้อยห้า สองพันสองห้าร้อยดิ นี่ผมเติมเท่าไหร่อ่ะเอาใหม่ สามแปดสี่ร้อยโอเคนะสามแปดสี่ร้อย คูณ ไม่ดิต้องอ่ะเอาแปดพันก่อน ไม่ดิเราคิดตามคา Robux ไม่ใช่ว่ามันต้อง เติมไล่ลงมาตั้งแต่แปดร้อยบาทขึ้นไปหาแปดพันเลยเหรอวะเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมคิดจากราคา Robux เลยแล้วกัน คือเมื่อกี้มันสามแปดสี่ร้อยใช่ไหม อันนี้ผมบวกในราคา Robux นะไม่งงนะครับ เริ่มจากแพงลงมาถูกแล้วกันอ่ะอันนี้คือราคา Robux นะ สองสองห้าร้อย ตัวเลขที่พิมพ์อยู่นี่คือ Robux นะโอเคไหม อ่าบวกอีกหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง บวกอีกสี่พันห้า เฮ้ยไม่ถึงว่ะ จริงด้วยว่ะต้องเติมตั้งแต่แปดร้อยไล่ขึ้นไปยันแปดพันเลยครับ พันเจ็ด จริงว่ะ ถามว่าอะไอเศษเกินตรงเนี้ย มันพอจะเติมอะไรที่มันถูกแล้วมันหยวนได้ไหมก็ มันได้แหละ แต่คุณจะเติมขาดหรือเติมเกินล่ะอืมถ้าคุณเติม Robux จริงไหมครับ ถ้าคุณจะเติม สี่ร้อยสองครั้งในราคาแปดร้อยเหมือนกันแต่คุณได้พันหก คุณจะเติมพันเจ็ดครับ อืม มันมีวิธีการเติมที่แบบได้พอดีเป๊ะแหละแต่ผมตีเป็นอย่างนี้แล้วกันก็คือ แปดร้อยไล่ขึ้นไปแปดพันก็จะเป็นอ่ะอันนี้คือราคาเงินบาทแล้วนะ แปดร้อย สองพัน สี่ร้อย แปดพันโอ้โหเยอะนะอันนี้คือเงินบาทนะบวก สองพัน บวก สี่พัน บวก แปดพัน เที่ยหมื่นสี่แปดร้อย แล้วกูหมื่นสองอะไรวะเนี่ยใน stream แสดงว่ากูคำนวณนี้ผิดด้วยดิ บันไลเลยครับเกือบหมื่นห้า เงินเขียวในเกมนี้เท่ากับเกือบเท่าเงินจริงเลยเนี่ยหักลบห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเองครับ อืม เอาเงินขาวด้วยไหมล่ะแต้มอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย เงินขาวที่ผมชอบพูดถึง เอาด้วยไหมล่ะ อันนี้มันได้จาก quest อะไรวะส่วนใหญ่มันก็ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้วดิ อืม ถ้าเติมเนี่ย ถ้าสมมติว่าเติมอันนี้แปดเก้าพันหนึ่งสอง หนึ่งสองถ้าสมมติว่าเติมแบบ safe safe เลยนะแบบถูกๆเลยก็จะเติมทั้งหมดหกร้อย ประมาณห้าร้อยประมาณสี่ห้าร้อยไม่สี่ดิประมาณห้าร้อยกว่าบาท แต่อันนี้นะแพ็กเกจเนี่ยนะสี่ร้อยคะแนนเนี่ย ไอ้เงินขาวเนี่ย ประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ ไม่ผมไม่เติมผมไม่เติม ประมาณนี้ครับ อืม ใครมีสี่ร้อยนี่ก็คิดไว้ประมาณประมาณห้าร้อยแล้วกันอืมประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่บอก เกมบางเกมเขายังอ้างอิงจาก ราคาซื้อขายตามเงินจริงนะครับเกมนี้ก็เหมือนกันแหละ แค่ต่อให้มึงเล่นโปรมึงต้องรอจบสามนาทีอยู่ดีป่าวะใช่ไหม อืม โอเคก็ตามนี้โอเคเนาะถ้าผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนก็เม้นบอกไว้ได้นะครับหรือคำนวณพลาดอะไรตรงไหนก็บอกไว้ได้นะครับอืม ก็เอาละไว้เจอกันใหม่ใน stream แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะทำคลิปรีวิวคอมใหม่เพราะว่า มันโดนลิขสิทธิ์เพลงซึ่งผมได้ปิดได้ปิดไปแล้ว คลิปนั้นคือปิดเป็นส่วนตัวไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะรีวิวใหม่นะครับโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่พี่นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับไปแล้ว